ใส่ได้ให้นะคะ อ่า อะไร
กุนเชียงค่ะ
มีพริกด้วย
อะไรอีกอันนี้
อาหมูอะ
เลือกได้เลยนะครับ นี่เป็นหมูสับนะครับ ตีเสร็จแล้วก็ทอดลงทอดเลยนะ แต่ไข่เจียวรู้สึกว่าจะขายดีกว่าเพื่อนเลยนะฮะ
อันนี้ไข่ฟองเดียว
อันนี้อันนี้ไข่ฟองเดียวนะ
สามอย่าง แค่ยี่สิบบาท
โอ้ยี่สิบบาทนะครับ
ได้อย่างนี้ยี่สิบบาทครับราดข้าว
ครับ
เอามาแล้วกันเอา
สุดยอดครับ นี่นะ อืมเนี่ยครับก็โปะข้าวไปเลยนะฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่ ร้านตลาดบางใหญ่สไมล์นะฮะ จังหวัดนนทบุรีนะครับ
นี่หมูสับไม่ใช่นะ
ก็วันนี้ก็
ที่ไหนที่ไหน
มีโอกาสได้มานะฮะ ก็จะพาท่านผู้ชมมาชมนะครับร้านนี้เป็นร้านไข่เจียวทรงเครื่องนะฮะ ขายดีมากนะครับแล้วก็ขายถูกนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในร้านกันนะครับ นี่ครับ วัตถุดิบเครื่องนี่เยอะมากเลยนะฮะ
ใส่ได้ห้าอย่างค่ะ
อมเห็ด
นี่มีชมนะครับมีดอกสโหน เยอะแยะมากมายนะครับ
กุนเชียงค่ะ
มีพริกด้วย
อะไรอีกอันนี้
อาหมูอะ
เลือกได้เลยนะครับ นี่เป็นหมูสับนะครับ กุนเชียงนะไส้กรอก อันนี้ไม่ทราบว่าอะไรนะฮะอันนี้
ปลาไม่
กุนเชียงนะครับ แปลกนะครับ
มาร้านสามค่ะ
มีปลาด้วยนะครับ มีแกงส้มนะที่เห็นอยู่นะ ตีเสร็จแล้วก็ทอดลงทอดเลยนะ
นี่สามอย่าง
อันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ
อันนี้ไข่สองใบสามสิบครับ
ไข่สองใบสามสิบ
เครื่องได้ห้าอย่าง
ใส่เครื่องได้ห้าอย่างนะฮะ
ก็บอกห้าสอง
อันนี้ใส่ ถั่วฝักยาวหมูแล้วก็กุนเชียงถั่วฝักยาวหมูกุนเชียงค่ะสองกล่อง
ตัวยาวเนี่ย ตัวยาวเนี่ย สองกล่อง
ทางร้านมีวันหยุดไหมครับ
ไม่ค่อยมีครับ
ไม่ค่อยมีนะฮะปกติจะขายทุกวันนะครับ
มากจะขาย ได้ครับ
กี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
ลงประมาณตีห้าครึ่งครับลงของ
ครับ ตีห้าครึ่งนะฮะ
เริ่มสิบเอ็ดโมงครับ
ตีห้าครึ่งสิบเอ็ดโมงนะครับ
ใช่ครับ
อ่าครับผมก็มาอุดหนุนก็ได้นะฮะ ชื่ออ่าคุณคุณพี่อะไรนะครับ
ก็ตัวยาวหมูแค่หรอก
ชื่อไก่ครับ
พี่ไก่
ใช่
ร้านพี่ไก่อ่าไข่เจียวทรงเครื่องนะครับ
ครับ
ครับ
ก็มีหลายอย่างมีปลาทอดมี
เอาหมูเผ็ดนะ
ข้าวกล่องก็มีตำผักต้มน้ำพริก
สองกล่องนะ
โอ้โหไม่ขายหลายอย่างครับเนี่ย
ครับหลายอย่างมีแกงส้มด้วย
ครับ
ป้า
แกงส้มไข่ปลาครับ
ไข่เจียวนะค่ะ
อืม นี่ครับเสร็จแล้วนะ แต่ไข่เจียวรู้สึกว่าจะขายดีกว่าเพื่อนเลยนะฮะ
ได้เรื่อยๆอยู่มานานแล้ว
ครับ ครับ
ลูกค้าก็รู้จักเยอะอยู่
โอ้ลูกลูกค้าประจำเยอะนะฮะ
ครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นลูกค้าประจำเยอะ
ครับ ไข่นี่ใช่วันละกี่แผงครับขายดีขนาดนี้
ถ้าขายดีอ่ะวันละ
ครับ
เจ็ดถึงแปดแผงครับ
เจ็ดถึงแปดแผงเลยนะฮะโอ้ก็แผงละสามสิบสามสิบใบนะฮะสามสิบลูกนะครับ
ได้ครับ ใช่
โอ้โหขายดีครับ
ก็เอาไป มาลาบะชะอม
แต่ลูกค้านะครับก็บางคนก็อาจจะชอบพริกชอบอะไรนะครับ
ได้ครับ
มาลาที่ชะอม
เครื่องมีกี่อย่างครับ
เครื่องมียี่สิบกว่าอย่างครับ
ยี่สิบกว่าอย่างนะฮะโอ้โห
ไม่เอาเราจะมาลาบะชะอมนะ
สุดยอดครับ นี่นะ ไข่เจียวทรงเครื่องนี้ขายมากี่ปีแล้วครับ
ประมาณจะห้าปีแล้วครับ
จะห้าปีแล้วนะฮะโอ้โหการตอบรับดีมากนะครับ
ครับ นี่แล้วพี่ไก่จะเอานี้ขึ้นแล้ว
สาขาอื่นมีไหมครับหรือว่ามีแค่
มีสาขาเดียวครับ
มีสาขาเดียวนะฮะ
ใช่ครับ
ไม่มีชื่อร้านใช่ไหมฮะ
ไม่มีชื่อครับ
ไม่มีชื่อร้านนะ
ชื่อร้านไข่เจียวเฉย
อ๋อชื่อร้านไข่เจียวใช่
เจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
อันนี้ไข่ฟองเดียว
อันนี้อันนี้ไข่ฟองเดียวนะ
สามอย่าง แค่ยี่สิบบาท
โอ้ยี่สิบบาทนะครับ
ได้อย่างนี้ยี่สิบบาทครับราดข้าว
ครับ อันนี้เป็นอาหารเร่งรีบนะครับช่วงเช้านะฮะ ใครที่จะไปทำงานนะครับ
ได้ทุกวัยครับ
ครับกินได้ทุกวัยนะฮะ
มีหลากหลายเครื่องหลากหลายให้ลูกค้าเลือกได้ครับ
ครับ
ที่จะใส่อะไรบ้าง เป็นบ้างเรานะ
สั่งแล้ว
โอ้จะให้น้ำน้ำมันแบบแห้งนิดนึงนะครับ
ได้ครับ ผมจะทอดแบบน้ำมันแห้งครับ
ครับ
ไม่เยอะน้ำมันไม่เยอะ
โอ้แล้วก็รีดรีดน้ำมันออกด้วยนะฮะ
ครับ
อืมเนี่ยครับก็โปะข้าวไปเลยนะฮะ ปึ๊บนะครับ อืม อ๋อใส่ไข่ใส่ไข่เข้าไปก็แล้วก็ใส่ซอสเหรอครับเป็นเป็นซอสอะไรนะฮะ
กินข้าวไหมพี่ ได้ครับ นี่คือมีน้ำมันหอยแล้วก็ซอส เป็นซอสของทางร้านทำเองครับ
อ๋อสูตรทางร้านนะฮะ
ผสมสูตรผสมทำเองครับ
ครับสูตรผสมทางร้านครับผม
มันจะอร่อยตรงซอสนี่แหละไข่เจียวครับ
ครับ อ๋อถ้าถ้าไม่มีซอสนี่จบเลยนะไม่อร่อยนะฮะ
ครับ
ต้องใช้น้ำจิ้มต้องใช้อะไรไหมฮะต้องกินกับซอสกินอะไรไหมฮะไข่เจียว
ก็มีซอสเนี่ยครับแล้วแต่ให้ลูกค้าหยิบเอง
อ๋อ
ว่ามีซอสพริกซอสมะเขือพริกน้ำปลา
อ่ะอันนี้นะครับ
ได้ครับใช่ครับ
อืม มีซอสมะเขือพริกน้ำปลานะครับที่นี่นะครับก็ปรุงไปได้เลย
เขาอย่างเดียวแค่นี้ใส่แล้ว เขาแค่นี้
อะไรนะ ทำเลย
มีข้าวแค่ละอ้อย
นอกจากไข่เจียวแล้วก็มีหลายอย่างครับ
ครับนู่นนะครับปลา
มีแกงส้มปลาทอด
โอ้ปลา
ปลานิลปลาทู
ปลานี่ขายกล่องเท่าไหร่นะ
อะไรนะครับ
ปลาที่เป็นกล่องขายกล่องเท่าไหร่นะ
กล่องละยี่สิบห้าครับ
อ๋อกล่องยี่สิบห้า
นี่อะไรคะ
ปลาทูนี่ตัวเท่าไหร่ครับ
ปลาทูยี่สิบครับ
ปลาทูยี่สิบบาทนะฮะ นี่
ใส่อะไรนะคะใส่ได้ห้าอย่างค่ะ
นี่เท่านี้ครับยี่สิบ
อ๋อ ทูชุบแป้งทอดนะครับ
ไข่สองฟอง สองฟอง ใส่ได้ห้าอย่างนะคะ อ่า แล้วก็อะไร แล้วก็อะไรมีอะไรพี่
ลูกค้ามารุมนะครับตอนนี้
ใส่อะไรนะ ใส่อะไรไหมคะใส่ได้สามอย่างค่ะ
นี่ครับปลาทอดนะครับ ปลาทอดนี่ขายตัวเท่าไหร่ครับพี่
มียี่สิบยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบยี่สิบห้า มีสองไซส์นะครับ
ได้ครับ บางทีก็มีสามไซส์แล้วแต่ปลาเขาก็จะจัดมาให้
อ่า โอ้
แต่ว่าส่วนมากก็จะขายแค่
สั่งแล้วเหรอคะ
ไซส์ยี่สิบกับยี่สิบห้าเยอะสุดอะ
ครับ ไซส์นี้น่าจะขายง่ายนะฮะ
ได้ครับเพราะว่าอยู่ตรงนี้ก็มีแต่คนทำงานนะเขาก็
ก็ไม่ไม่แพง
เขาก็อยากจะกินถูกๆด้วย
ครับ
ครับ
แถวนี้ก็คนทำงานห้างใช่ไหมฮะ
ได้ครับส่วนใหญ่จะเป็นพนักงานห้างอะไรเงี้ย
อ่าพนักงานห้างนะฮะ พนักงานห้างก็
ก็
จะมาซื้อกันครับ
ก็เราจะขายราคาให้แบบว่าให้เขา เราอยู่ได้เขาก็กินได้ครับ
ครับ
ประมาณนี้
ไม่แพงมากเกินไปนะฮะ
ไม่ขายขายไม่แพงครับราคา
ครับ
แล้วมีเนี่ยน้ำพริกกะปิครับ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งคือว่าลูกค้าสั่งไข่เจียว
ครับ
ราดน้ำพริกได้ราดฟรีไม่คิดตังค์ครับ
โอ้ราดอืม ครับผมราดฟรีไม่คิดตังค์
ได้ครับ
แต่เห็นเป็นถุงเป็นถุงนี่ขายได้ไหมฮะ
อะไรนะ
เห็นที่เป็นถุงนะครับ
ใช่ใช่ครับเนี่ยผมจะทำมาเป็น
แถมแถมฟรีเหรอครับ
ไม่ได้แถมคือว่าลูกค้าอยากราดบนไข่อะครับคือว่าใช่
อ๋อครับผม
แต่เป็นถ้าเป็นถุงก็ถุงละสิบบาท
อ๋อถุงถุงสิบบาทอ๋อเนี่ยถ้าถ้าแบบว่า
แต่ถ้าลูกค้าจะราดเออ
ลูกค้าราดอย่างเงี้ย
ลูกค้าแบบขอราดน้ำพริกหน่อยก็ไม่ได้คิดตังค์ครับ
ราด ราดได้เลย
ราดได้เลยฟรี
ราดได้เลยนะฮะฟรีนะฮะ
ครับ
ถ้าใครสั่งไข่เจียวยี่สิบบาทนะครับ ก็จะราดน้ำน้ำพริกกะปิก็ได้ นะครับ
เออยกออกก็ได้นะ ลืมใช่ไหม
นี่ครับถ้าต้องการซอสนะครับมาเอาได้นะฮะลูกค้านะครับ พนักงานห้างนี่เดินถึงสิบเอ็ดโมงเลยครับที่นี่
ครับ
อืมครับ
เก็บร้านสิบเอ็ดโมง
ครับ ก็มาอุดหนุนมาซื้อกันได้เรื่อยๆครับ
โมงก็คนก็เริ่มเข้างานกันแล้ว
อ๋อ พอพนักพนักงานห้างนี้รู้สึกจะเข้างานสิบโมงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
ได้ครับ
ครับ
แต่ว่าสิบเอ็ดโมงแล้วก็ไม่มีคนละ
ครับเงียบ
ก็ได้เวลาตลาดเขาจะให้เลิกด้วย
อ๋อ
ถึงเวลาเพราะว่าเดี๋ยวก็ตรงนี้ก็จะมีตอนเย็นก็จะมี
ครับ มีช่วงเย็นอีก
กาดเขาขายตอนเย็น
ครับ อ่า มีช่วงเช้าช่วงเย็นเลยครับที่นี่นะฮะ
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเหมือนตลาดนัดนะครับตอนเย็น
ครับ อ๋อ เนี่ยครับก็เดินมาเดินเที่ยวกันได้นะครับ ใครที่มาตลาดบางใหญ่สไมล์นะครับ ก็ร้านนี้ขายช่วงเช้านะ ก็มาอุดหนุนกันได้นะครับ ก็ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะฮะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ